สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมสำหรับสถานะ รักทางไกลนะคะ หรือว่ารักออนไลน์นะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างที่ไกลกันอาจจะเป็นต่างชาติ ต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือว่าคบคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคำว่าออนไลน์ในที่นี้สามารถที่จะเป็นไปได้แบบว่า สมมุติว่าคุณกับเขาอยู่ในจังหวัดเดียวกันอะแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกัน ก็จะแชทคุยกันเนี่ยก็เรียกว่ารักออนไลน์เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพลังงานมาเช็คกันตรงนี้เลยนะคะ คนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ถ้ากดเข้ามาดูแล้วให้รู้เลยว่ามันเป็นพลังงานแบบสุ่มเนาะ มันอาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสามารถที่จะสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline นะคะ จะดีที่สุดนะคะ สามเดือน หกเดือนปีนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้เนาะ อยากที่จะกดเข้ามาดูนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าพลังงานของเรานะคะ เชื่อมโยงถึงกันเนาะก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวยังไงออมก็ต้องเช็คพลังงานหลักให้อยู่แล้วนะคะ ว่า กดเข้ามาดูแล้วรู้สึกซิงค์แล้วเนี่ยพลังงานหลักมันใช่ด้วยไหมนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสไปเนาะ อ่ะใครผ่านมาอยากที่จะดูดวงส่วนตัวกับออมนะคะ ไลน์อยู่ใต้เอ่อคำอธิบายนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามคิวได้เลยนะคะ ใครอยากบูชาเทียนเสริมดวงนะคะ วันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกเจ็ด จะจุดเทียนอิ่นคู่รัก เป็นเทียนเสริมดวงความรักนะคะ อันนี้จะเป็นศาสตร์แบบเอ่อล้านนาเขาเรียกอะไรนะ ศาสตร์ไทยไทยแบบล้านนาทางเหนือหน่อยนะนะก็ไส้ในของเขาจะเป็นยันนะคะ อาจารย์เข็มจะเป็นคนเขียนยัน แล้วก็จะปั้นขึ้นรูปขึ้นมาเป็นอย่างนี้ทีละแท่งทีละเล่มอย่างนี้เลยนะคะ เทียนอิ่นคู่รักคนโสดใช้จุดเพื่อดึงดูดรัก แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เสริมเสน่ห์เมตตานะคะ แต่ถ้าเกิดคนมีคู่มีแฟนใช้ปรับพลังงานนะคะ ใช้ทำให้ความความรักความสัมพันธ์ดีขึ้น ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามจุดกับคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของแล้ว คือเป็นเป็นรักเราสองสามคนที่แน่ชัดว่าเขามีคู่ของเขาแล้ว อันนี้จะไม่ได้เด็ดขาด จะทำให้โชคลาภหายนะคะเนี่ยเตือนก่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเหมาะที่สุดเลยคือโสดนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนสองคนที่โสดกับโสด อันนี้จุดได้หรือเป็นคู่กันอะไรเงี้ยนะคะ สิบสอง กันยานะคะ สองห้าหกเจ็ด นะ เทียนอิ่นคู่รักนะคะ ก็รบกวนจองล่วงหน้า เพราะว่าอาจารย์เข็มแกต้องทำทีละเล่มนะ ปั้นทีละอันทีละอัน เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ รบกวนสั่งจองล่วงหน้านะคะ เนาะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เอ่อเป็นการสนับสนุนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับแสนซับที่กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ โอเค ดอกกระกุหลาบ อันนี้เขางอแงว่ามันมีลมแอร์เป่า <laughs> แอร์ลงตรงนี้พอดี ไม่ยอมที่จะแบบ ตั้งหน่อยลูก เออ นะ โอเค มาค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ รักทางไกล รักออนไลน์ ธาตุลม ออมขอเช็คหน่อยว่าคุณกับเขาเป็นยังไงบ้าง รักทางไกล รักออนไลน์ ธาตุลม ว้าว ในบางเคสมีเซ็กมี สิบแปด บวกกันแล้วนะคะ มีความหลงไหลคลั่งคลั่งไคล้ crazy นะ หรือว่ามีห่วงคล้องคอนะคะ มีพันธะ มีภาระ มีห่วงคล้องคอกัน หรือว่ามันเสพติดกัน เออ นะคะ ตัวติดกัน เสพกันคุยกันนะคะ เอ่อ มี อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับชาวมังกรนะคะ เอ่อ ชาว ใช่ ชาวมังกรนะคะ ก็ อืม นะคะ เป็นไปได้ทั้งในเรื่องของ สิบแปด บวก เป็นไปได้ทั้งในเรื่องของการที่พวกคุณมีห่วง มีภาระอะไรร่วมกันเนาะ เป็นหนี้สินก็ได้นะ นะคะ หรือว่าเป็นความคลั่งก็ได้ เออ ความคลั่งรัก ความหึงหวง อะไรอย่างเงี้ยนะ พลังงานหลัก แต่ว่ามีการเข้าหากันที่ค่อนข้างดีอยู่นะคะ Nine of Cups นะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ก็มีความเวลาเข้าหากันน่ะ ค่อนข้างเข้าหากันเป็นไปด้วยดี แต่ออมไม่แน่ใจว่า พวกคุณเข้าหากันด้วยเรื่องเซ็กสิบแปดบวกหรือเปล่าเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย เออ เช่น หา connection เกี่ยวกับเรื่องเซ็กสิบแปดบวก อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่ใช่ออมมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีการเข้าหากันที่ค่อนข้างดีนะคะ ก็ดู smooth อยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม พลังงานหลักธาตุลม อุ้ย รักทางไกล รักออนไลน์นี่ไง อาจจะเป็นเรื่องเซ็กสิบแปดบวกจริงๆด้วยในบางเคสนะ คือมีการผูกมิตรรักษา connection นี้ไว้ เพราะว่าหวังเรื่องเซ็กสิบแปดบวกนะคะ ในบางเคสคือจะหวัง one night stand ก็ได้นะคะ อาจจะมีเซ็กกันแล้วหรือยังไม่มีก็ได้นะ อืม แต่ว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะ ความสัมพันธ์เนี้ย พวกคุณน่ะผูกติดกันด้วยเรื่องงานนะคะ มีเรื่องการงานการเรียนอะไรไม่รู้ที่ยังต้องวนเวียนป้วนเปี้ยนรักษา connection กันไว้อะไรอย่างงี้ก็ได้ ความสัมพันธ์น่ะนะคะ แต่โดดเด่นแบบเออแบบแชทคุยจริงๆนะคะ เป็น เป็นการคุยออนไลน์แชทคุยกันจริงๆ ใต้สำรับนะคะ เก้าเหรียญ ไม่ได้ผูกมัดอะไร เป็น friend with benefit มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนะ เก้าเหรียญนะคะ อืม อ่ะทีนี้เรามาดูพลังงานหลักตรงนี้นิดนึงนะ เอาล่ะ ขอเช็คหน่อยค่ะ อ่ะ ลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือว่าเป็นเดือนก็ตามที่จะเกี่ยวข้องกันนะคะ ขอห้าราศีห้าเดือนนะ ลัคนาราศีธนูหรือเดือนธันวาคม ลัคนาราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายน ลัคนาราศีกุมหรือเดือนเดือนกุมภาพันธ์ ลัคนาราศีกรกฎหรือเดือนกรกฎาคม ลัคนาราศีพฤษภหรือเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่โดดเด่นเลยนะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขค่ะ ตัวเลขที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาขอห้าหมายเลข ถ้าได้เลขหนึ่งกับเลขสองเอามารวมเป็นสิบสองหรือยี่สิบเอ็ดก็ได้นะ มีเลขแปดนะคะ เลขสิบเอ็ดค่ะ ว้าว เลขแปด อุ้ยเลขแปดเบิ้ล โดดเด่นเลขแปดนะ แปดเบิ้ล อุ้ยเลขแปดเบิ้ลอีกแล้ว หลายๆคนในที่นี้เห็นเลขตองแปดบ่อยมาก แปดแปดแปด ทะเบียนรถแปดแปดแปด หรือไปเห็นป้ายเบอร์โทรอะไรเงี้ย แปดแปดแปด นะ หรือว่าชอบเลขแปดมากๆ เดือนแปด วันที่แปด อะไรเงี้ยก็ได้นะ ที่อาจจะโดดเด่นมากๆนะ ทะเบียนรถหรืออะไรเงี้ย อ่ะ เลขสิบนะคะ เลขสิบเอ็ด เมื่อกี้ก็มีสิบเอ็ด หลายๆคนในที่นี้นะคะ เอ่อ เชื่อเรื่อง twin flame soulmate หลายๆคนในที่นี้เห็นเลขตองบ่อย สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นนัก manifest ชอบเรื่องพลังงาน เอ่อ ธรรมชาติ จักรวาล กฎแรงดึงดูดนะคะ เป็นไปได้ เลขเก้าค่ะ โอเค เลขแปดซ้ำอีกแล้ว ออมต้องขออีกรอบนะคะ ตองแปด แปดสี่ตัว อ่า เลขเจ็ด โอเค และนี่ก็คือพลังงานทั้งหมดเลยของคุณกับเขานะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันตรงนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็จะดูสนุกหน่อยนะคะ จะค่อนข้างแม่นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันครึ่งๆกลางๆก็ต้องทำใจว่าไม่ได้ตรงทั้งหมดนะคะ อาจจะตรงครึ่งๆ อ่ะ ถ้าเกิดว่าพลังงานมันน้อยกว่าครึ่งนึงก็ทำใจว่าอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณ หรือว่า อ่า ดูเป็นเพียงแค่ความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่า รักทางไกลรักออนไลน์ธาตุลม ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง รักทางไกลรักออนไลน์ธาตุลม ตอนนี้เขารู้สึกยังไง เหงา อ้างว้าง เปล่าเปลี่ยว เดียวดาย <laughs> มีความเหงา นะ เขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันหวาหวาเว้ มันเหงาอ่ะ เขารู้สึกยังไงคุณอีก เหมือนเขายังต้องการโอกาสนะคะ ชาวธาตุลมจะไปไหนหรือเปล่า จะ จะหนีไปจากเขาไหม หรือว่าความรู้สึกที่มันเหงาตรงนี้คือเขายัง <tsk> เออ อยาก อยาก อยากขอ ขอโอกาสจากคุณ มันเหงาเนาะ ทางไกลกันแบบนี้นะคะ อยาก อยากเข้าหา อยากอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกยังไงอีก เขารู้สึกว่าคุณเหมือนคุณจะเข้ามาเป็น เป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขาบางอย่างนะ เขารู้สึกว่าชาวธาตุลม เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขาบางอย่าง ในบางเคสอย่างที่บอกแล้วเป็นเรื่องการเงินการทองธุรกิจผลประโยชน์นะคะ หรือว่าคุณเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขา เขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะ แล้วก็อยากทำให้มันดีด้วยนะ อืม อยากทำให้แบบ เป็น เป็นไปในทิศทางที่แบบดี แต่ว่ามัน มันปิด The Magician นะคะ มีไพ่ชาว เอ่อ ชาวกันเมถุนวันพุธขึ้นมาตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าเขาได้ไพ่ The Magician เนี่ยมันแปลว่า ออมไม่แน่ใจว่าเขากำลังรู้สึกว่าชาวธาตุลมเล่นเกมอะไรกับเขาหรือเปล่าก็ได้นะ เออ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนเล่นเกมกันเลย เหมือนมี mind game กัน นะคะ หรือเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ เป็นคน control สถานการณ์เนี้ย อยากจะเป็นคนควบคุมสถานการณ์เนี้ยเพื่อให้ ให้คุณยอมรับในตัวเขา หรือว่าเพื่อที่จะได้มีชาวธาตุลมเป็นส่วนสำคัญในชีวิตก็ได้ ใต้สำรับหน่อย เออเขารู้สึกอยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่ามองดูความสัมพันธ์นี้แบบ ออมว่าไม่รีบอะ ใช้คำว่าไม่รีบนะ ออมมองว่าเขากำลังรอดูการเจริญเติบโตของความสัมพันธ์นี้แบบไม่รีบ แบบที่เขาจะเรียนรู้นะคะ ว่าจะเข้าหาคุณยังไง เอ่อ เรียนรู้ว่าจะต้องทำยังไงอะไรดี ถ้าทำธุรกิจกิจการงานผลประโยชน์ด้วยกันก็คือ จะเรียนรู้วิธีที่จะเพิ่มเพิ่มพูนไอ้ผลประโยชน์ที่มันทำด้วยกันตรงนั้นให้มันงอกเงยอ่ะ ซึ่งเขากำลังรอดูอยู่นะคะ แต่ในบางเคสเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งจังเลย ออมก็ไม่แน่ใจว่ามีเงินสักก้อนหนึ่งเพื่ออะไร แต่ออมว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้รู้สึกไม่มั่นคง ไม่มั่นใจถ้าเขาไม่มีตังค์ เขา ถ้าเขาไม่มีเงิน หรือถ้าเขายังรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคงมากพอที่จะมีความรักอะไรเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกว่า เออ กับชาวธาตุลมมันก็ดีนะ เป็นส่วนสำคัญ ในชีวิต แต่ เขาอยากที่จะมีเงินมากกว่านี้ก่อนที่จะทำอะไรที่มันมากกว่านี้ก็ได้ นะคะ แต่ถ้ามองในแง่ของด้าน ด้าน ด้านลบในความสัมพันธ์นี้ ออมไม่แน่ใจว่าเขากำลังรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนมันมีการเล่นเกมกันหรือเปล่า เขาเล่นเกมกับคุณ หรือว่าคุณเล่นเกมกับเขาก็ได้นะ อืม ขอไพ่ขยายสองใบ เขารู้สึกยังไงกับลม เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนดุก็ได้นะเนี่ย คุณเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมาหรือคุณดุ หรือคุณเป็นคนที่แบบ มีบรรทัดฐาน ที่แบบ ค่อนข้างแบบตึงๆนิดนึง นะคะ ชาวธาตุลมคุณไปตึงใส่เขาก็ได้นะเนี่ย คุณไปมีกำแพงกับเขา คุณตึงกับเขาหรือเปล่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ อืม ในบางเคสเท่านั้นนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะอาจจะเข้าหาเขาด้วยผลประโยชน์ก็ได้ อันนี้ในบางเคสเท่านั้น บางเคสเท่านั้น เขากำลังรู้สึกว่าคุณเข้าหาเขาเพราะผลประโยชน์หรือเปล่าก็ได้นะคะ หรือถ้าในทางสลับกัน เขาอาจจะเข้าหาคุณนะคะ ด้วยเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์การลงทุนเท่านั้นก็ได้ เขารู้สึกว่ากับชาวธาตุลมดีจังเลยเนาะ เราทำธุรกิจด้วยกัน เราลงทุนด้วยกันตรงนี้แล้ว มัน มันน่าจะได้เป็นเงินก้อนโตนะ มันน่าจะแบบดีในเรื่องของความมั่นคงเนาะ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ ทีนี้มันเป็นในด้านไหนได้อีกบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ ออมว่ามันมีกลิ่นของความที่เขาดูอยากจริงจังเหมือนกันนะคะ เออ ออมว่าเขาดูอยากจริงจัง แต่ว่าเขาจะต้องเรียนรู้วิธีการเข้าหาคุณก่อน หรือไม่อย่างนั้น เขากำลังเรียนรู้วิธีที่จะได้จริงจังกับคุณก็ได้ มันมีกลิ่นนั้นอยู่นะ อืม นะคะ เพราะไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจริงจังกับคุณก็ได้นะคะ มีไพ่ชาวเมษขึ้นมาเพิ่มนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ความนิ่งของคุณบางทีมันทำให้เขาสับสนใจด้วยค่ะ การมีกำแพงความนิ่งนะคะ ทำให้สับสนใจและว้าวุ่นใจมากๆ เพราะว่าเวลาคุณนิ่งนะคะ เวลาคุณไปโฟกัสชีวิตตัวเองหรืออะไรเงี้ย เขาคิดถึงคุณ แสดงว่าตัวเขาเองค่อนข้างอยากผูกมิตรนะคะ หรือว่าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย เฮ้ย มันเป็นมิตรภาพที่ดีๆอะนะคะ เขาเห็น เขาเห็นกลิ่นของความมั่นคงนะคะ หรือเป็นออมก็ได้ที่ออมสัมผัสได้ว่าดูเขาเหมือนอยากจริงจังเหมือนกัน <coughs> รักทางไกลรักออนไลน์ธาตุลมเขาจะทำยังไงคะ ในบางเคสคุณกับเขามีความรับผิดชอบอะไรร่วมร่วมกันหรือเปล่านะคะ อืม เขาจะทำยังไงก็รับผิดชอบกันไปนะ มีงานเรียนหรืออะไรก็ตามที่มันที่มันรับผิดชอบร่วมกันก็นะคะ ก็รับผิดชอบร่วมกันไปตรงนั้น ในบางเคสที่ว่ามีลูกด้วยกันก็ได้นะ เนี่ยมีภาระตรงเนี้ย รับผิดชอบหนี้สินร่วมกันไป รับผิดชอบลูกเต้า รับผิดชอบอะไรต่างๆ เขาจะทำยังไง ออมว่าเขาดูผูกพันแล้วก็เป็นห่วงคุณด้วยนะ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง ออมว่าเขาจะรักคุณแบบ อ่า ใช้คำว่ารักคุณแบบไร้เงื่อนไขก็ได้ หรือว่ารักคุณแบบให้มันมีอิสระนะคะ เขาอยากจะรักคุณแบบ แบบ แบบ แบบสบายใจอ่ะ เออ เขา เขา เขาจะอยากจะรักคุณแบบสบายใจ หรือว่าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเรื่องของการสนับสนุนเกื้อกูลอะไรกันก็ได้นะ เป็นการสนับสนุน support เป็นการให้กำลังใจกัน หรือว่ามีความรู้สึกดีๆอบอุ่นใจซึ่งกันและกัน ผูกพันกันไปแบบ แบบ แบบให้อิสระซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย เขาอาจจะอยากทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยกับชาวธาตุลมอ่ะเป็นไปแบบสบายใจแบบให้อิสระก็ได้ แต่ก็มีความรักและเป็นห่วงกันอยู่ หรือการ support กันอยู่อะไรเงี้ย มีไพ่ชาวธนูนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เขาจะทำความสัมพันธ์กับคุณให้ค่อยเป็นค่อยไปแบบ เขาอยากจะทำให้คุณน่ะรักเขาด้วยนะ ออมว่า เขาอยากทำให้ชาวธาตุลมตกหลุมรักเขา อยากให้คุณรักเขานะคะ อ่า แล้วก็เขาคงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้แบบค่อยเป็นค่อยไปล่ะ ให้อิสระกันนู่นนี่นั่น แต่ว่าเขามีความหวังอยู่นะเนี่ย มีความหวังแต่ไม่ได้ไม่ได้รีบอะนะคะ มีความหวังว่า เฮ้ย หวังว่าคุณจะเป็นคนที่ใช่นะ อะไรเงี้ย หวังว่าคุณจะเป็นความรักที่ดีนะ อะไรเงี้ย นะคะ แล้วในบางเคสถ้าเกิดสมมุติพวกคุณเคยมีประเด็นกันนะ ในเคสที่แบบมีประเด็นกันเนี่ย toxic กันเนี่ย ความสัมพันธ์มีแตกร้าวรอยร้าว มีความเหนื่อยยากอะไรกันมา เป็นไปได้ว่าเขาอยากที่จะเยียวยาความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม อยากที่จะทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์นี้ได้ ได้ ได้ผ่อนคลายสบายใจเยียวยาสถานการณ์อะไรเงี้ย ขอไพ่ขยายสองใบ เขาจะทำยังไง อืม เขาจะทำยังไง ในบางเคสเขาจะมาแอบด้อมๆมองๆ ในบางคนเนี่ยเข้ามาแอบด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้านคุณก็ได้นะเนี่ย <laughs> แอบมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้านคุณ สมมติกรณีถ้าเกิดว่าพวกคุณอยู่กันแบบ เขาเรียกอะไรนะ จังหวัดเดียวกัน หรือคนละจังหวัดก็ได้อะนะคะ เขารู้ที่อยู่คุณเนี้ย เขาอาจจะแบบ เอ้ย แอบซุ่มมามองๆอยู่หน้าบ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเขารอนะคะ เขา เขา เขาแอบรอคุณอยู่ก็ได้ ในกรณีที่พวกคุณกำลัง move on กันน่ะ มันเป็นการ move on ที่เขายังแอบรอคุณนะ อืม เพราะว่าเขายังรักคุณยังผูกพัน เขา เขา move on แบบแอบรอคุณอยู่ เขาจะทำยังไง อืม ในบางเคสเขาจะทำให้มันเป็น มันเป็นความมั่นคงมากๆเลยอะ เรื่องงาน เรื่องเรียนนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์แบบมั่นคงนะคะ แล้วก็บางทีเขาก็จะแอบเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่เงียบๆก็ได้นะคะ เออ แอบเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่เงียบๆ มาส่องบ้าง มาสืบ ตามสืบตามส่อง อยากรู้เรื่องคุณบ้าง แต่ไม่ ไม่ค่อยอยากให้คุณรู้ว่าเขามาส่อง เนี่ย มีความไม่กล้าอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าแอบมาส่องก็คือไม่กล้าที่จะกดไลค์ <laughs> ไม่กล้าอะไร ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำเป็นเหมือนแบบ ฉันสบายดีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำยังไงกับคุณ อ่า เป็นการส่อง เป็นการรอคอยนะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาแฮปปี้กัน หรือว่าเป็นการรอดูสถานการณ์วางแผนอะไรต่างๆค่ะ เน้นไปในเรื่องของการรอ การวางแผน การ การมาแอบสอดส่องมองดูอะไรอย่างนี้นะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะทำยังไง เอามองว่าเขาจะทำให้มันเป็นความรักที่มีความเป็นห่วงเป็นใย support กัน อ่า แบบสบายๆ ไม่ผูกมัดกันแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เอ่อ แล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไง รักออนไลน์ รักทางไกล ธาตุลม ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ อืม ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าเงียบๆกันไหม หรือว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งป่วย ไม่สบายหรือเปล่า เออ อาจจะมีแนวโน้มที่พวกคุณมีความนิ่งสงวนท่าทีหรือเงียบ หรือไปโฟกัสเรื่องการเงินการทองเป็นไปได้นะคะ ทิศทางแนวโน้ม อืม อ๋อว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมีกลิ่นของคำว่ามากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน เป็นความสัมพันธ์ที่ยึดโยงอยู่กับเงินทองผลประโยชน์ เป็นความสัมพันธ์ที่ยึดโยงกับบ้านอสังหาที่ดินนั่นนี่อะไรเงี้ย แต่แบบไม่สามารถที่จะมาเป็นความรักในรูปแบบของแฟนได้ ได้แค่มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนนะคะ ได้ได้ได้ในระดับหนึ่งแล้วสถานการณ์ดูมันจะมีการสงวนท่าทีกันอยู่เลยอะทิศทางแนวโน้มอะนะคะ แต่ว่าหนึ่งดาบน่าจะหมายถึงการอยากตัดสินใจอะไรอย่างให้เด็ดขาดหรือชัดเจน เช่น จะอยู่ต่อหรือจะพอดีนะคะ แนวโน้มอาจจะมีหนึ่งดาบคือในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ขอไพ่ขยาย ทิศทางแนวโน้มมีไพ่คู่ขึ้นนะคะ ควีนถ้วยแล้วก็คิงถ้วยนะคะ ไพ่ขยาย เนี่ย ทิศทางแนวโน้ม อืม มีไพ่ชาวเมษขึ้นมาอีกแล้วนะ พวกคุณจะข้องเกี่ยวกันแล้วก็มั่นคงมากๆ ถ้าพวกคุณเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์จริงๆนะ ถ้าพวกคุณแบบเป็นเจ้านายกับลูกน้อง มีการเงินเกี่ยวข้อง มีเรื่องขององค์กรอะไรบางอย่างเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์จะแบบค่อนข้างมั่นคงมาก ไปในทิศทางของแบบความมั่นคงอะ เออ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ทั้งหมดทั้งปวงอะ ทิศทางเอาว่ามันมันจะมีความนิ่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นิ่งเพราะอะไรมัวเอาเวลาไปทำมาหาเงิน ก็ได้นะ อืม เดี๋ยวขอไพ่ขยายเพิ่มก่อน ทิศทางแนวโน้ม เนี่ยออมยังยืนยันนะคะ ถ้าพวกคุณเนี่ยข้องเกี่ยวกันเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์บ้านอสังหาที่ดินเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรเงี้ยค่อนข้างมั่นคง แต่มันจะสามวันดีสี่วันไข้นะบางทีมันจะนิ่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ อาจจะยุ่งวุ่นวายทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพวกคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย กรณีเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมั่นคงในแบบนั้นแหละ แต่อาจจะมีบ้างที่พวกคุณจะทะเลาะกันนะคะ มีบ้างที่ความสัมพันธ์รู้สึกไม่ได้เติมเต็ม เพราะว่ามันเอาเงินเป็นหลัก เอาเงินเป็นใหญ่กรณีเป็นแฟนกัน อืม ทิศทางแนวโน้ม ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนกันดูไม่ค่อยกล้าทำอะไรเยอะไง ก็มีความสุขอยู่ในที่ตั้งร่วมงานกันอย่างมีความสุข น่าจะเป็นทรงแบบมามาไปไป นะคะ มามาไปไปอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่นะคะ ควบคุมให้ยังอยู่ใน สถานการณ์ ควบคุมให้ยังอยู่ในสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวออมแอบถามก่อน รักทางไกลรักออนไลน์ธาตุลมตัวเขาเองเนี่ย หวังอยากที่จะจริงจังอะไรกับคุณหรือเปล่า รักทางไกลรักออนไลน์ธาตุลมเขาหวังที่จะอยากจริงจังกับคุณไหม เขาหวังที่จะอยากจริงจังกับคุณไหม เขาไม่แน่ใจค่ะ มีไพ่ชาวกรกฎวันจันทร์ชาวมีนก็ได้ เขาไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่า ในบางเคสเนี่ย ฝั่งคุณหรือเขาก็ได้นะ ดูตั้งแง่มีกำแพง ดูแบบ ดูต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นดูคือเขาเรียกอะไรอะ ดูแบบ มีต้องต้องเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย ดูดูมีระเบียบ ดูมีกฎระเบียบอะไรของของของ ใครคนนั้นอยู่อะ เป็นเรื่องทัศนคติหรือเปล่า หรือมีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์หรือเปล่าเนี่ย อืม เขาอยากจะจริงจังกับคุณไหม ออมมองว่าเขาไม่รีบจริงๆ เพราะเขายังไม่แน่ใจอะไรเลย เขารู้แค่ว่า เขายังหวั่นไหวหรือยังชอบคุณอยู่ เขาต้องการให้ไปเรื่อยๆก่อน อาจจะแบบแอบรักแอบชอบกันไปแบบนี้ หรืออาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์ซ่อนเร้นกันไป ไม่ได้เปิดเผยอะไร ชอบชอบกันแบบรู้กันสองคนนะ ไปเรื่อยๆแบบไม่รีบอะ อืม นะคะ ถ้าถามว่าเขาอยากจริงจังไหมนะ อยากจริงจังอยู่ แต่เขาไม่แค่ไม่แน่ใจว่ามันจะจริงจังยังไง ทำได้แค่ ทำวันต่อวันไปเรื่อยๆก่อน ประมาณเนี้ย อืม อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเขามีอะไรอยากบอกคุณไหม รักทางไกลรักออนไลน์ธาตุลม เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขาบอกว่าเขาต้องการการ balance มากกว่านี้ อืม เขางานยุ่ง เขามีปัญหาสุขภาพก็ได้นะ เขาเหนื่อย เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เขาต้องการการ balance มากกว่านี้ แล้วเขาบอกว่า no เดี๋ยวค่อยมาดูว่า no คืออะไร เขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณด้วย แต่เขามองว่ามันเยอะเกินไป เออ แสดงว่าคนคนนี้มีความ crazy หรือมีความคลั่งไคล้คุณ แล้วเขารู้สึกว่ามันเยอะไป เขาต้องการการ balance ก็ได้นะคะเนี่ย เออ เขารู้สึกว่าคุณไปอยู่ในหัวเขาจนกระทั่งเอาไปฝัน แล้วมันเยอะเกินไป เขาก็เลยต้องการการ balance เขาบอกว่าครอบครัวของคุณอาจจะไม่ชอบเขานะคะ อืม ครอบครัวของชาวธาตุลมอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้นะ เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะเริ่มต้นครอบครัวกับคุณแต่ no เนี่ย ชาวธาตุลมปฏิเสธเขาก็ได้นะ พลังงานสีแดงของคำว่า no เนี่ยคือคุณอะปฏิเสธเขาหรือเปล่า เขาอยากให้คุณรักเขาค่ะเป็นไปได้ว่าชาวธาตุลมปฏิเสธเขาหรือเปล่าใต้สำรับ เขาบอกว่าเขาไม่เขาไม่เคยจินตนาการถึงอะไรที่ต้อง perfect มากนักหรอก นะคะแต่มันก็ควรจะดีกว่า ออมีความรู้สึกว่ามันก็ควรจะดีกว่าถ้าเกิดว่าสมมตินะเขา เขามีความมั่นคงแล้วอะไรเงี้ยอ่ะขยาย no ใบหนึ่งรักทางไกลรักออนไลน์ธาตุลม no คืออะไรคะ เขายังไม่พร้อมเรื่องความรักแน่เลย เขาอยากบอกคุณว่าเขายังไม่พร้อม แต่ท่ามกลางความไม่พร้อมเนี่ยเขาดันมีคุณอยู่ในหัวจนเอาไปฝัน จนเขาต้องแบบขอ balance ตัวเองหน่อย ถ้าไม่ใช่ฝันเนี่ยแปลว่าเขามองว่าเขาเพ้อถึงคุณเยอะเกินไปแบบเดี๋ยวก็คิดถึงคุณคิดถึงอะไรเงี้ยเยอะเกินไปทั้งๆที่เขายังไม่พร้อมเรื่องความรักเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเออฉันขอ balance ตัวเองก่อนได้ไหมแต่ว่า เขาก็อยากเริ่มต้นจริงจังกับกับคุณเนี่ยแหละอยากให้คุณน่ะรักเขาด้วยอย่างที่อมพูดเลยอะ เออแต่เขาก็กังวลว่าครอบครัวคุณจะไม่ชอบเขาครอบครัวคุณนี่คือเป็นแฟนตัวจริงชาวธาตุลมก็ได้นะคะหรือพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อืม จักรวาลมีอะไรอยากบอกธาตุลมสักใบค่ะ รักทางไกลรักออนไลน์ธาตุลมจักรวาลอยากบอกว่า จงแสดงออก ถึงความรักของคุณนะคะ Find out is what is important to those you love and คือเขาจักรวาลบอกว่าให้คุณน่ะ มองหา เอ่อสิ่งสำคัญ ของคนที่คุณรักอะคือคนที่คุณรักคนที่คุณชอบเขาเขาเขาชอบอะไรเขาให้ความสำคัญกับอะไรให้คุณแสดงออกให้ตรงจุด อืม คนที่คุณรักคนที่คุณสนใจอะเขาชอบหรือเขาต้องการอะไร อาจจะต้องใช้เซนส์ใช้สัมผัสด้วยใจ นะคะเออหาให้เจอหาให้เจอนะคะ แล้วเอามองว่ามันอาจจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นก็ได้ ถ้าเจอนะคะให้แสดงมันออกไปนะ นะคะนี่คือพลังงานจักรวาลที่อยากบอกคุณนะคะเอาล่ะยังไงก็อย่าลืมนะใครอยากจุดเทียนอินคู่รักนะคะสิบสองกันยาหกเจ็ดนะคะเทียนเสริมดวงความรักก็ลองติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะเทียน handmade นะคะต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อช่องเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ